ค่ะช่องเมียเสี่ยปุ๊ชนซีรีส์น้องแบงค์น้องแบงค์หมอแคนอุบลค่ะ
สวัสดีครับผม ครับผม ครับผมมันนี้ซื้อเครื่องสูบน้ำมาใหม่ครับ
อันเมื่อคืนนี่คลิปเมื่อคืนนี่ลิ้นบอกว่าเสี่ยปุ๊เราสิสูบน้ำออกจากสระ สรุป
แล้วพาผมไปซื้อเครื่องใหม่
ป๊าด
เอาเครื่องใหม่เลยนี่
มาลงทุนคักแท้
ตามเรื่องมายก
ซื้อเครื่องสูบน้ำโอ้ยโอ้
ไปเอื้อนเขาบ่มายากหลายย่านอันอันปอเที่ยงว่าเกิดมาสั่นว่า
ย มันย่านปอเทืองว่าเกิดลิ้นปูข้างหลังค่ะมันแรงคุณเราไม่ได้สูบน้ำ
บ่มีน้ำเลยมันแห้งแห้ง
จากบาทก็นี่
ว้าเดี๋ยว
อันนี้ต้องสักนะคะสักมะขามเปียก
สวัสดีครับ
จากบาทนี่
ถึงพี่ได้มา ต้องต้องถามพี่พูดเลย
เราคือลงทุนแท้ผู้ใดที่มายืมนี่ลิ้นให้เศร้าเด้อลิ้นบ่ให้ยืมฟรีเด้
ผมเคลียร์เลยนี่
ห้าพันสามครับ
ห้าพันสาม
อันคลิปนี้สิมีคนเบิ่งจากอันนั้นจากจากพันล่ะ ลงทุนหาพันสามสิมีคนเบิ่งจากพัน
ชอบลงทุนนะครับ
มาคักมาเน่แท้
แล้วชวน เปลี่ยนไปกับบ่มาครับ ลูกน้อง
เขาบอกคนจ่อหรือเปล่า
บ่บ่จะมาแล้วจ้าท่นก็พญายแล้วตาย
ฮะ
พญายตายเลยไป
บ้านบ้านนาแกนี่บอก
มันหัวดอน เนี่ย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  เนี่ยหอย
อ๋ออ๋อที่เราเท่าๆที่ไอ้หน่อยลงอันนี่บอกโอ้ยพ่อพ่อใหญ่ของยังพ้นตายเด้อค่ะ
เออ วันนี้ก็ เลย โทรหาจ่าโทนโทนบอกว่าบอกสุริยาแล้วโทรไปสุริยามารับสาย
ยากับว่าใส่ซื้อนั่นมาอีก
มึงเด้อมึงเด้อ
คือเบิร์ด
มึงเด้อ
ชื่อตายตายกันสิ
อาศัยจากบาทดีหรือว่าครบชุดดีหาพันสามเนี่ย
อันนี้
ไอ้นี่ว่าเป็นความงามของเขานี่
อันนี้สองร้อยกว่าบาท
อันนี้สองร้อยกว่าแล้วอันนั้นล่ะ
อันนั้นเท่าไหร่นะ
ไม่เป็นพันหมดอ่ะ
ประมาณพันหกหกพันนี่นะครับ
อันนั้นเหรออันอันนั้นหกพันอันนั้นพันกว่าหรือว่าหกพัน
รวมเบิด ตกใจครับแท้
ฉันตกใจละ
ถือแม่นไปยัง
โอ้
ได้
ย
นี่ละมึงแย่มึงเบิ่งเลยมึงรับสายกูคุยมึงเด้อเหยียบคอมึงเบิ่ง อยากจะเมื่อยนะมึงเนาะ
นี่เดี๋ยวปูท่าลูกน้องลงแค่นี้แล้วเนี่ย
เอารถไถกับพญานาคมามีโทรสามสี่สายมารับ
โอ้ยบางทีมงานเอาลงแล้วค่ะเอาลงแล้ว อ่ะน้ำไป น้ำไปเบิ้ง คือลงทุนแฮงใช่ป่ะเสี่ยปุ๊นี่เบิ้งหลายๆเด้อค่ะเด้อเบิ้งคลิปหลายๆเด้อให้มันได้ทุน <laughs> นี่บ่ทันได้คิดค่านั่นอีกได้ดิค่าน้ำมันนี่นี่
ค่าน้ำมัน
โอ้ ได้สูบ เท่าไหร่ล่ะ
มาครับ ตามมาเบิ่งครับผม
ตามมาดูค่ะตามไปดูค่ะเขาทำอะไรกันอีกแล้วเนี่ย ฮะ อ๋อ <laughs> สักกลินมาเขียวเสียปูบ้าฮะหกพันมาสั่นมา
ไอ้ละวายเครื่อง
ผมว่า ผมว่าไปซื้อปลาดีกว่าไหมพี่ลิน
เอ้ยสวัสดีพี่โจ้
ไม่ใช่สวัสดีครับสวัสดีครับ สักกะลินอ่ะความติดสักกะลินครับอ่าหกพันนี่ซื้อปลาได้เยอะเนี่ยสักกะลิน อะไรของคุณ
โอ้ มันลงทุนค่ะแท้เสี่ยปุ๊ต้องเคลียร์กันแล้วนะเรานะสองคนเนี่ยเธอเนี่ยฮะ
กูว่าเอาไว้ครับได้ร้อยสูบปลาปลาขอนเพิ่นนั่นแหละ
เออ มีหลายสระอยู่ค่ะสระอยู่นะพูน อีกสองสระ สระอยู่นะพูนอีกสองสระด้วยค่ะ เอาเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดอันนี้ออกเนาะนี่เนาะ
ไอเราก็นึกว่าไปซื้ออะไรซื้อเครื่องสูบน้ำเลย
ทำสัญญากลายเป็นแค่เศษผ้า
โอ้มีค่าอีก เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงสายแล้วยังจะไปอาบน้ำแล้วพี่น้องจะได้จำชุดเก่ามาขึ้น
<laughs> ลิ้นก็ยังหวานเลยนั่นอยู่ดิ อันนี้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวผมลงปลาเสร็จผมก็อาบน้ำ
อือหือ อันนี้คือปลูกปอเทืองนะคะนี่บ้านลิ้นนั่น
ไว้ไว้ข้างไหนฮะ
นี่สระนี่ไอ้ไอ้จอนนี่เราเคยมาโตนอยู่แล้วนี่
สูบแล้วก็
อืม
พุ่ง
แม่นบ่ล่ะ
ซ้ายขึ้นไป
นี่ค่ะสระ
แต่แต่อุปกรณ์
กูเดี๋ยวตัวเฮาเนี่ย
บ่
ลงลงแล้วรอบนึงมันบ่ได้
อุปกรณ์บ่ไอ้อันนั้นเบิ่งไหม
น้ำมันน้ำมัน
มันเดี๋ยวไปปูไปซื้ออยู่
<laughs> ซื้อทำไม
เอ อตัว ลงทุนเนี่ยครับ
โอ้ย ไม่อยากพาก
เก็บไปทัวร์เด้
เอาที่เอาที่สบายใจ
ได้กะ
เอาที่สบายใจนะเสี่ยปุ๊
สูบปลาเดี๋ยวมาแรงเขาก็เอาปลาไปขายครับมื้อแลง
มันไม่ได้ถึงหกพันหรอกเชื่อป่ะ
ผู้จัดการผู้จัดการกกแต้แบบว่าลงทุนแห้งนะครับ
มันไม่ถึงหกพันหรอก ความจริงแผนมือนี่พี่ปุ๊สิพาไปไปห่วยครับไปงมปลาที่
ไปไหนไปห้วย
ใช่
อ๋อ
ก็เจอสักกลินเข้าไปครับหมดหกพันเลยครับ
หกพันเลยนะสักกลินนะ
ความดีดผมใช่ไหม
โอ้มีค่าตัวให้เราสักกลิน
จริงๆพี่ปุ๊บอกจะพาเราไปห้วยเนี่ย
ไปห้วยละเวเนาะ
เนี่ย ไปกินข้าวปลากันมาสั่นไปงมปลาไอ้ที่เขาไปถ่ายเอ็มวีน้อง
โอ้
น้อง
น้องแนน
มีปลาหน่อยยังไง
อะค่ะทะเลาะเบิ้งเด้อค่ะเด้อเพิ่นสิพากันสูบสระสูบอีหยังจังใดแบบใดนี่ค่ะปอเทืองมันก็มันขึ้นแต่ฟังพูนค่ะฟังนี่มันน้ำมันไหลลงอันนี้ไว้โพด อันนี้เครื่องยี่ห้ออะไรเนี่ย
ยี่ห้ออะไรแต่ละพี่โจ
ไม่ใช่ยันมากไม่ใช่อะไรใช่ไหมคนยี่ห้ออะไร
ไม่ไม่ครับของไอ้
โลเวลอ่ะยี่ห้อโลเวลอ่ะ
โนเวล
เอายี่ห้อหยังก็ว่ากันไป
เนี่ยโลโลวิล
โลเวล โลเวล โลเวลโลเวล
ใครเนี่ยลิ้นสื่อที่ติดนั่นตะกี้เพิ่นถามขายไห้ลิ้นบ่ยอมซื้อ
แล้วตอนนี้ซื้อยังพี่
ว้ายไรละล้านเขายังไม่ขายเลยตอนเนี้ย
พี่ลิ้นผมได้ให้พี่ลิ้นบอกพี่ลิ้นยังมาแต่งหน้าผมให้เอฟซีบ้าง
ง่ายง่ายขึ้นนะ
ผมให้เอาไว้
สวยธรรมชาตินะคะจิตใจสวย เราจะสวยไปโดยปริยายนะคะ เออเอาไปเอามา
มันต้องมีสายยางสองอันป่ะ
นี่นี่นี่ขึ้นทางนี้ก็ได้นี่ขึ้นทางนี้ก็ได้นี่
มาแล้ว นี่สายยางแบ่งยางอ้อมเลยมาเนี่ย
อืม แบงแบงทางนี้ทางนี้ก็ได้นี่จะลงมาทางนี้ก็ได้ ไปแล้วยังขึ้นไปเอาโอ้ค่ะ ปฏิโทลงทุนยังขนาดเลย
ย่านปอเทืองตาย
ย่านปอเทืองตายค่ะเสี่ยปุ๊ จ้างรถมาไถแล้วก็ซื้อพันธุ์
หกพันเนี่ยนะพี่ลินหกพันเราไปกิน
อ่า
ไปกินแซลมอนไปกินปลาดิบดีกว่าไหม
ไม่เอาอย่างนี้พี่โจ้หกพันเนี่ยลินลงทุนใช่ไหม
เออ
ว่างๆไม่มีงานพี่โจ้กับเสี่ยปุ๊ก็ไปเหมาสระหนองสระ
เมาสะ เขาถ่ายอยู่ครับเขาถ่ายอยู่พี่ก็คุยกันแบบนี้แหละไอ้พี่ปุ๊
อ่าเนาะ เออ
แถวบ้านผมมันเขารับเหมาสระเลย
เออไปเหมาหนองสระนะคะ
ห้าพัน เราได้ปลามาขายสักหมื่นสองหมื่นก็ได้กำไร
ต้องต้องคิดในแง่บวกค่ะ บวกไว้ก่อน
ความผิดสักกลินครับ
อ่ะนี่แหละค่ะเสี่ยปุ๊แล้วจริงๆแล้วเป็นคนใจห้อนเด้โอ้นี่ค่ะปอเทืองไก่ที่ตายแล้วนี่ไปเบิ้ง แล้วอุปกรณ์ อุปกรณ์สูบน้ำของเฮานะคะโอ้โหลงทุนจริงๆนะคะค่ายกกแต้เนี่ย
ที่สุดแล้วครับ
อืมต้องประกอบ อันนี้เขาเอิ้นหัวกะโหลก
ครับผม
นี่หัวกะโหลกนะคะดำๆมันนะ
อ๋อตัวนี้มองมองกวากน้ำเวลาน้ำมันเป็น
แม่นครับผมต้องกรอกก้อนทุกครั้งนะครับ
อืม อืม
ไอ
ยับออกครับ
อธิบายอธิบายนะครับ
ครับ
ที่ที่ละขั้นตอนครับ
หลังจากที่เขาหัวกะโหลกใส่ท่อแล้วเขาก็สิ
หลังจากที่เชียงกันหกพันเนี่ย
<laughs> เอาลงน้ำไปนะคะแล้วก็ต่อใส่กับเครื่องนะคะ
ใหม่ๆมันก็สิ
มันผิดทางหรือเปล่าสักกลินมันต้องเอาน้ำนี่เหรอ
แม่นละอันนี้มองน้ำออก
อืม โอ้พวกเราแหวน
อืม
จับไว้ให้นะ
หลุย
เอา
อืม
อันนี้อย่างสักกลินนี่เขื่อน
เพื่อน
ยี่สิบห้าเมตรสายนี้ยี่สิบห้าเมตรจ้ะ
เนี่ยไปหมุนเขาเลยเนี่ยโอ้ย
ชีวิตผมไม่ได้มาอยู่แบบนี้ทุ่งนาแบบนี้นะ
อยู่ไหน
แมงกุดจีแมงกินูนผมไม่ได้รู้จักเลยผมใน Google เอาไม่ไม่ไม่รู้จักผมก็ดู
ไม่รู้จักเลยใช่ไหม
วันนั้น
อาศัยดูใน YouTube อ่ะ ปั้นข้าวเหนียวผมก็มาปั้นเนี่ยดูจากช่อง Discovery Channel อ่ะปั้นแบบนี้
วันนั้นคุณยังพาผมไปหาปลาค่อนอยู่เลย
ไม่ต้องพูดก็ได้
ปลาค่อน ปลาค่อนคืออะไรปลาค่อนคืออะไรพี่โจถาม
ปลาค่อน
ปลาค่อนคืออะไรไม่รู้จัก
ปลาที่น้ำมันแห้งนะ
ผมยังไม่ใส่เงี้ย
โอ้มีแต่ศิลปินใหญ่เลยค่ะนี่ผู้กำกับนะคะ นี่ก็พระเอกหมอลำส่วนน้องคนนี้ก็เป็นหมอแคนนะคะน้องแบงค์
โอ้ย
เอาเมีย
ฮ้อนเด้
<laughs> พระเอกนะคะ น้องศักดิ์ก็เป็นพระเอกนะคะ มิวสิกวิดีโอเดินดงนะคะ
สักลินบอกว่าพี่โชขอหลังนี้ขอเล่นทุกเรื่องเลย
<laughs> เขาก็เบื่อกันตัว
เบื่อ
ถ้าโสดจะไม่ว่าเลยนะ
โสดโสดผมโสดเด้อมันนั่นมีไผเด้อ
แม่นบ่
เอาดูการติดเครื่องครับผม
ติดเครื่องค่ะ เอา
ไม่เปิดแล้วมาละ
ยัง เอาเมื่อกี้คือไว้อยู่
เดี๋ยว
โอ้โห เรียบร้อยค่ะ
ปิดโชคไหมสักลินมันจะค้างไหมโชคอ่ะ
ถือขี้ตมบ่เหรอ
กำลังขึ้นครับ
เอาต้องยกอันนั้นคืออย่างน้อยบ่มันถือขี้ตมบ่ ยกยกหน่อยนึง
กำลังไหล
เราต้องยกอันนี้หน่อยนึงไหมเออให้มันออกจากขี้ตมอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
เอาพอนี่เขาว่าอยู่ เออ เอาปลาบ่อนซ้ำ
หาเครื่องแบบนี้ไร
ต้องหาอย่างมาค่ะว้ายเนาะลืมถอดกุญแจ มามา
แหม
อ๋อ ผู้บ่าวสวัสดีค่ะโตโกง <laughs> มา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 ทางพี่
บอกไหมบอกไหม
ต้องกรอกน้ำไหมนะคะ ต้องกรอกน้ำไหม
ของน้ำมันกินอยู่
ประสบการณ์ของผมนะไม่ต้องกรอกอย่างนี้นะ
กรอกตั้งแต่
กรอกใส่นี่เลยก็กรอกใส่แล้วเอา
ไม่ใช่เอาเครื่องลงไปจุ่มน้ำ
เอาจุ่มนะเอาจุ่มลง
แล้วก็ให้มันเต็มแล้วเอาขึ้นมา
แล้วจากนั้นเราก็ไปซื้อเครื่องใหม่
เอ๊ะ
เอาที่ไหม
เอาคือว่าเอาอันนั้นเอาปลาข้างขึ้นนั่นเนี่ย
มันจะเขาเคียง มันจะเขาเคียง
เอาแต่ง่ายขึ้นเลยว่าโอ้ยอยู่เนาะ
มันไม่แน่อะไรเนาะ
ยังบ่ทันได้นั่นอยู่เด้อค่ะนี่อ้าว
ลงทุนซื้อเครื่องไหมเลยเว้ย
ลงทุนนั่นแล้วนี่
ลงทุนตัวไปโอนเขาได้เช่าเขาบ่ลูกแห่
อ่า
เอา
คือว่าตึกเงี้ยเอา ตาหน่อยหน่อยหนึ่ง
ตึกเหียมันสิได้หดปอเทื่อง
ตึกตึกร้องเบิ่งแล้ว ตึกร้องเบิ่งแล้ว
พอพอ
แล้ววันนี้ไอ้ปูเราอยากกัน หดน้ำใส่ปอเทืองน้ำมานะ
เอาทำการ
จากประสบการณ์ที่ผม
สายมันอยู่ไสวะ
ทั้งทั้งพี่
โอ้ยแต่คันแม่นโง่มันก็สิสอบหน้าแข้งเลยล่ะ
เปิดอีกแล้ว
เออเปิดมาหัน
เหยียบ เหยียบโทรศัพท์ซะเด้อล่ะ อ่าเรียบร้อยค่ะ เย้ เอ้าพุ่งบอกยางคักเลยบัดนะ เห็นไหมคะนี่การร่วมแรงร่วมมือนะคะเมื่อกี้นี่ ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ สวัสดีค่ะสิลูกสวัสดีค่ะนี่ค่ะลูกสาวเจรินนะคะน้องแก้มหอม ไงแล้วไงกว่าแม่ แม่จะไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยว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 ลินเอามาให้เบิ้งอีกเด้อค่ะเด้อเบิ้งซ้ำนี่ก่อน ให้เปิ้นพากันสูบน้ำ ระวังโทรศัพท์เราเด้อโทรศัพท์เราอยู่นี่ โทรศัพท์เราอยู่นี่ โอ๊ย เขารดน้ำต้นไม้เหรอมา
สายพับสายพับ
สายมันพับ เออ
สายพับกับข้อพับคนละอย่าง
นะคะมากินข้าวเอาแรงกันกินข้าวเอาแรงกันนะคะมีอะไรบ้างเนี่ย
ตอนลงสู่ปลาครับ
อ่า
พี่ปุ๊อ่อมอะไรมาให้กินไม่รู้
นี่
อือหือนี่
ขอบคุณครับผมเพิ่งเฮ็ดแล้วใหม่ๆครับ
ข้าวปุ้น อ๋อเชนจังทำเชนจังทำเสร็จแล้วเมื่อกี้นะคะ
ครับผม น้ำยาข้าวปุ้นฝีมือผมครับ
ที่เรียกว่าสิสูบ
อืม
ยังว่าเลย
ปลาเฮ็ดน้ำยาครับคุณ
โอ้ยยันแมงวันอะไรเดี๋ยวเอาเนื้อมาติดแมงวัน
มันเป็นน้ำ
นี่
ครับ
แล้ว
นะคะ
เป็นเป็นตะเสียบเนี่ยโอ้ย
ว่าหันโดนเติบเนี่ย
นี่ค่ะ
ขวดเดียวนึงเนาะเราใส่นี่
นี่ก็อ่อมเนื้อนะคะ หมออยู่ใส่ โอ้โอ้โอ้ แมงวันหลายใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาแล้วติดแมงวันกันอ้าวคลิปนี้ละไปซะมีแล้วค่ะเอาชิมหน่อยสิคะ
อ๋อคือไปไว้แท้ว่าได้กินอยู่
อ่ะ
กินซะก่อนแหม่
อ่ะกินกินกินเพื่อนพวกเนี้ย
ที่เรียกว่าเทียนเอาปลาควาแล้วมาเฮ็ดน้ำยาครับคุณ
เอา
น้ำไหลในปลาทู
แต่บัตทู ซิมเบิงซิมเบิงนะคะ
มึงก่อนครับ
ไม่ต้องชิมครับกินเลยครับ
อ่ะ กินโซกินโซค่ะ
อืม
เป็นไงบ้างคะ
คือเก่าครับฝีมือผมครับ
โอ้สีมือเชนจังไหนดูสิ
บอกว่าอายปากเลย
ป้า ดแซ่บอยู่บ่แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่ครับผม
คือเกาฝีมือผมเดีย
โอเคโอเคเอากินค่ะกิน
อืม
อ่อมเนื้อก็มีนะคะนี่อาลาไปแล้วค่ะคลิปนี้ค่ะให้เพื่อนพักกันนั่นกินเอาแรงก่อนที่จะ รอบ่อให้น้ำหมดบ่อนะคะ เขาต้องสูบให้มันเบิดก่อนบ่หรือว่าแค่ลำไรลำไร
เอาทำไหนทำหนึ่ง
ห่วง
อ่าโอเคโอเค
เอาคือบ่หันหาหันกล่องหาผมกิน
บอ
มึงก็ไว้ได้
บอบักยางแห้งเลย ขออนุญาตไปลอกครับ นางยักษ์ออกก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
หลอกข้า